สบายดีพี่น้อง สบายดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดหมูแหนม หรือว่าหมูส้มของเฮาเนาะ มันก็จะมี นี่เฮาใส่ซี้นหมู ซี้นหมูสามชั้น หรือว่าซี้นหมูสันคอ มีหยังก็ได้ อันนี้ก็สิประมาณเกือบกิโลนะทุกคนจ้า กิโลหนึ่ง โอเค เครื่องผสมมันก็จะมีกระเทียม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเด้อทุกคน เกลือ แล้วก็ผงนัว ไผบ่อยากใส่ผงนัวก็ได้เด้อจ้ะทุกคนจ้า เริ่มเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่อันเครื่องปรุงเข้าไปก่อนเนาะ เริ่มจากแป้งนัว เกลือ ขยำขยำก่อนทุกคน ถ้าเบิ่งไปแล้วมันก็คือเฮ็ดส้มหมูเนาะทุกคน คั่นๆ ไปเลย คิดว่าเกลือมันหน่อยเนาะ เพิ่มเกลือนิดนึง เฮ็ดจางหลายมันก็จะเหม็น เฮาเฮ็ดจางหลายมันสิเน่า เฮาเฮ็ดเค็มไว้นิดนึงพอดี ใส่กระเทียมไปเลยทุกคน กระเทียม นี่กระเทียมทุกคน กระเทียมหลายๆ มันก็หอมแซ่บ เดี๋ยวข้าวเอาไปล้างน้ำซะก่อนเลยค่ะ จั่งเฮาล้างน้ำแล้วเอาข้าวใส่เลย คั่นไปเลยทุกคน นวดให้มันเข้ากันทุกคน นวด คั่นมันดีๆ เฮ็ดง่ายๆ ทุกคน ง่าย ก็คล้ายๆ คือส้มหมูนั่นแหละ แต่ส้มหมูเราก็จะได้ใส่หนังนะคะ ไปฟักไปบดมันเนี่ย อันนี้เราเฮ็ดเป็นตอนไปเลย เวลาเรามาทอดแล้วเราก็ซอยเอา ขยำ ขยำ ขยำไปเลย ประมาณนี้ทุกคน เรียบร้อย บ่มีหยังยาก ง่ายนิดเดียวนะ นะคะ จะเอาฝามันมาปิดไว้ ประมาณ 2 มื้อเฮาก็ได้กินละ อากาศร้อนๆ 2 มื้อโอเคละ เฮาได้กินแล้วโอเค แต่แซ่บปะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันเป็นแล้วจะมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าทุกคนจ้า โอเค คลิปนี้ก็จะได้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กันเด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ จะได้พ้อกันยาวๆ เนาะทุกคนจ้า โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย